สวัสดีครับ ในไฟท์ที่แล้วนั้นที่ผมแพ้เพราะว่าร่างกายของผมไม่พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไฟท์นี้ผมมั่นใจว่าผมสามารถชนะตะวันฉายได้แน่ นี่คือคำพูดของซุปเปอร์บอนที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวช่องหนึ่ง ผมเองก็จำไม่ได้เหมือนกัน ใช่ครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของซุปเปอร์บอนปะทะกับตะวันฉายในแถวปลายเดือนมกรานี่แหละ ผมจำวันที่ที่แม่นยำไม่ได้นะครับ อย่างที่รู้กันดีว่าซุปเปอร์บอนกับตะวันฉายนั้นเคยชกกันมาแล้วหนึ่งครั้ง ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยอยู่ในกติกาของมวยไทยเป็นที่เป็นที่ถนัดของตะวันฉายเรียกอย่างนี้ก็ไม่ผิดเหมือนกัน และตะวันฉายก็สามารถป้องกันแชมป์ไว้ได้ แต่การป้องกันแชมป์ไว้ได้นั้นมันไม่ขาดนะสิ บางมุมมองเขาก็บอกว่าซุปเปอร์บอนควรจะชนะ บางมุมมองเขาก็บอกว่าตะวันฉายควรจะชนะ แต่ในเมื่อผลของกรรมการออกมาตัดสินว่าตะวันฉายชนะก็ว่าไปตามนั้นไป คอมเมนต์บางคอมเมนต์ตอนนั้นเนี่ยบอกว่าซุปเปอร์บอนน่ะเพิ่งย้ายมาต่อยมวยไทยหลังจากที่เขานั้นได้ต่อยคิกบ็อกซิ่งมานาน เขาก็เลยข้อเสียเปรียบตรงนี้หรือเปล่า สำหรับคำพูดนี้ผมเองผมก็ค่อนข้างที่จะมองว่าในเมื่อคุณยินยอมที่จะต่อยในกติกามวยไทยแล้ว คุณก็ต้องปรับสภาพร่างกายของคุณให้ทัน อันนี้ความคิดเห็นของผมนะครับ แต่บางมุมมองเขาก็แบบชื่นชมตะวันฉายนะว่าสมกับราคาแชมป์จริงๆ ยินดีด้วยที่สามารถป้องกันแชมป์ไว้ได้ นี่คือความเห็นโดยคร่าวๆของครั้งที่แล้ว ซึ่งครั้งนี้ผมก็จะพาไปดูความคิดเห็นของแฟนมวยกับของผมเอง ย้ำว่าเป็นของส่วนตัวของผมเองนะครับ สำหรับของแฟนมวยผมก็ได้รวบรวมมาจากแหล่งข่าวต่างๆ อืม แล้วท่านผู้ชมท่านผู้ฟังล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับการชกครั้งนี้บ้าง ถ้าถามผมเอาแบบส่วนตัวแบบไม่มีข้อมูลจากแหล่งอื่น ผมคิดว่าตะวันฉายอาจจะชนะหรือเปล่า ดูจากสภาพของร่างกาย ดูจากสภาพของความฟิต ดูจากกติกามวยไทย แล้วก็ดูจากราศีแชมป์ ดูจากแววตาผมว่าตะวันฉายมาแน่ว่ะ แต่ว่ามันก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม เราไม่สามารถไปตัดสินในสนามได้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้น ท้ายที่สุดการที่ใครจะแพ้ชนะอยู่ที่การชกครับ ผมเองก็ชอบซูเปอร์บอนนะ เพราะว่าผมเป็นแฟนของบัวขาวบัญชาเมฆไง ซูเปอร์บอนเขาก็เคยไปอยู่ค่ายของพี่บัวขาว ผมก็เลยติดตามซูเปอร์บอนนะครับ คอมเมนต์ทั่วไปเนี่ย บางคนอ่ะเขามองว่ากติกามวยไทยห้ายก มวยระดับนี้ฝีมือ ไอ คิว ความหนักความเร็วในการออกอาวุธพอๆกัน เขาบอกว่าตะวันฉายกับซุปเปอร์บอนเนี่ยมี ไอ คิว นะ มีความหนักความเบาของอาวุธเนี่ยพอๆกัน แต่มันมีแต่มันมีแต่นะ ก็คือเรื่องของความสดความหนุ่มและวัยอายุมันต่างกัน ห้ายกนะ ความสดความหนุ่มกว่าย่อมได้เปรียบ เขาเรียกว่าแรงปลายแต่บทเบียดกันตรงนั้นแต่ก็เอาใจช่วยทั้งสองคน คนไทยด้วยกัน คอมเมนต์เนี่ยเขาก็เป็นห่วงในทางของซุปเปอร์บอนนะนะ บอกว่าถ้าต่อยกันห้ายก เพราะว่ามันเป็นมวยไทยไง ตะวันฉายย่อมได้เปรียบเสมอ ถามว่าทำไมเขามองแบบนั้น ก็คือเรื่องของอายุ เพราะว่าสองคนนี้ก็อายุห่างกันพอสมควรนะ รู้สึกว่าตะวันฉายเพิ่ง ยี่สิบ กว่าๆ แล้วก็ซุปเปอร์บอนก็ สามสิบ แล้วมั้ง อืม พูดถึงความสด ยังไงศักยภาพร่างกายของมนุษย์มันก็มี อ่า การตกต่ำไป ถ้าอายุพอๆกันเนี่ยก็น่าเชียร์ แต่ว่าพอห่างกันเยอะเกินไปเนี่ย ตะวันฉายมันก็ได้เปรียบเรื่องความสดเสมอ มัน มันเคยมีผมไป ผมเคยฟังคลิปหนึ่งที่ซุปเปอร์บอนเคยให้สัมภาษณ์กับการชกระหว่างโจณัฐวุฒิกับตะวันฉายเนี่ยต่างกันยังไง ซุปเปอร์บอนบอกว่าการชกกับโจเนี่ยจะง่ายกว่า เพราะว่าโจเนี่ยเป็นมวยขวา มันสามารถแก้เกมได้มากกว่า แต่ว่าตะวันฉายเนี่ยเป็นมวยซ้าย ต้องแก้เกมไปอีกแบบหนึ่ง ซึ่งยากกว่าสำหรับซุปเปอร์บอนที่ซุปเปอร์บอนเคยพูดไว้นะครับผม มาดูคอมเมนต์ต่อมากันบ้างดีกว่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าต่อยกับฝรั่งดีกว่า อย่ามาสู้กันเองเลย ยิ่งเหลือน้อยเต็มทีแล้ว มวยใหญ่ๆไม่มีแล้ว เข้าใจเปล่า รักกันบ้างคนไทย อันนี้เป็นคอมเมนต์เชิง negative ของแฟนมวยนะครับ เขาอยากให้นักมวยเนี่ยไปต่อยกับฝรั่งบ้าง แต่ว่า แต่ว่าผม ผม ผมก็ใครต่อยกันก็เหมือนกันนั่นแหละ เพราะว่ายังไงถ้าคนไทยเก่งจริง แชมป์ก็อยู่ที่ประเทศไทยครับ ถึงจะอยู่ที่ประเทศอื่นก็ไม่เป็นไร เพราะว่า one championship ก็เข้าสู่ระดับสากลเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่ติดใจอะไร มาดูที่คอมเมนต์ต่อมา สมองอาวุธครบทั้งคู่เก๋าเกม ซุปเปอร์บอนตะวันฉายหนุ่มสดได้เปรียบจึงออกอาวุธได้ว่องไว รวดเร็วกว่า ชิงออกก่อน หาซุปเปอร์บอนจะไล่ไม่ทันล่ะครับ เออ คอมเมนต์นี้ก็มองเหมือนผมนะ ที่บอกว่าตะวันฉายนั้นยังเด็กกว่า ซุปเปอร์บอนอาจจะตามไม่ทันก็ได้ เพราะว่าซุปเปอร์บอนมีอายุที่เยอะแล้ว แต่ว่าซุปเปอร์บอนเนี่ยแก้มือ แก้มือกับใครเนี่ยไม่เคยแพ้เลยนะครับ ยกเว้นชิงกิต แต่ว่าชิงกิตยังไม่ได้แก้มือไง ถ้าแก้มือได้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะชนะแหละ ใช่ไหม ครั้งนี้ก็รอลุ้นกันหน่อยแล้วกัน ทีนี้ ทีนี้ ทีนี้มันก็จะมีแฟนมวยทั้งสองฝั่งเนี่ย แฟนมวยทั้งสองฝั่งก็จะเชียร์ ก็จะเชียร์แบบแตกต่างกันเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าคนที่เชียร์ฝั่ง ฝั่งซุปเปอร์บอนเนี่ยเขาคิดยังไง หรือว่าคนที่เชียร์ฝั่งตะวันฉายเนี่ยเขาคิดยังไง เริ่มต้นที่ฝั่งซุปเปอร์บอนก่อนเนาะ เขาบอกว่าอาจจะขัดใจกองเชียร์ตะวันฉายนิดๆนึงนะครับ ต้องขออภัย ผมว่าจริงๆแล้วบอลเขาอยู่ในระดับที่เหนือกว่าฉายนะครับ ลองเทียบ ลองเทียบเกียรติประวัติดูดีๆ โอ้โห อันนี้มาซะมั่นใจเลย สำหรับผม ผมคิดว่าที่เขาเม้นแบบเนี้ย เขาคงดูประมาณว่าการถือครองแชมป์มั้ง ถ้าบอกว่าใครถือครองแชมป์ได้นาน คนแรกที่นึกถึงแล้วก็นึกขึ้นมาในหัวเนี่ย ก็แน่นอนว่าต้องเป็นซุปเปอร์บอน แน่นอน เพราะว่าตะวันฉายก็เพิ่งได้แชมป์ สองสาม ปีที่ผ่านมาเองมั้ง ถ้าข้อมูลผิดผมขออภัยด้วยนะครับ ผมอาจจะจำไม่ได้ อาจจะมีลืมไปบ้างนิดนึง ดูคอมเมนต์ต่อมากันดีกว่า ผมชอบตะวันฉายมากเลยนะ ไม่ว่าเขาจะชกกับใครก็เชียร์ฉาย แต่ซุปเปอร์บอนคนบ้านเดียวกัน เลยต้องเอาคนบ้านเดียวกันไว้ก่อน อันนี้ไม่มีอะไรครับ แค่คนบ้านเดียวกันก็เลยเชียร์เฉยๆ ต่อมาครับ ใจจริงอยากให้เก็บไว้เจอในกติกาคิกบ็อกซิ่งบ้าง เหมือนทางใครทางมันอ่ะ ถือว่า ถือว่าอะไรวะ หนึ่งอ่านไม่ออก ถือว่าหยวนหยวน เออ คอมเมนต์เนี่ย เออ มันน่าคิดนะเว้ย สำหรับคอมเมนต์เนี่ย เขาบอกว่าอยากให้ตะวันฉายอ่ะมาเจอกับซุปเปอร์บอนในกติกาคิกบ็อกซิ่งบ้าง การที่เอาซุปเปอร์บอนน่ะไปเจอกับตะวันฉายในกติกามวยไทย ตะวันฉายก็ได้เปรียบสิ เพราะเขาเป็นแชมป์มวยไทย แต่ว่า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 มันก็มีสิ่งที่เสียเปรียบของตะวันฉายอยู่เหมือนกัน คือถ้าซุปเปอร์บอนแพ้เนี่ย ก็แค่ซุปเปอร์บอนแพ้ไม่ได้เสียแชมป์ในกติกาคิกบ็อกซิ่ง แต่ถ้าตะวันฉายแพ้เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตะวันฉายจะเสียแชมป์มวยไทยให้กับซุปเปอร์บอน ซุปเปอร์บอนก็จะกลายเป็นคนที่มีสองแชมป์เหมือนกับซุปเปอร์เล็กในตอนนี้ ใช่ใช่ใช่มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปเนาะ คอมเมนต์ที่สี่บ้าง อันนี้คือคอมเมนต์ของฝั่งซุปเปอร์บอนอยู่เลยนะ ซุปเปอร์บอนหาทางจัดการแข้งซ้ายให้ได้ หนึ่ง กาดแขน ขายกบังศอกสร้างจังหวะหลอก สอง เมื่อรับแข้งต้องเตะตัดขาล่างให้ล้มหงายเสียทรง สาม โยกหลบแข้งแบบถอยเร็วหรือโยกแอน และเมื่อวื้อต้องโชว์ฉาบฉวยออกมา อันนี้เป็นเขาแนะนำเทคนิคให้กับซุปเปอร์บอนนะ หวังว่าซุปเปอร์บอนคงเห็น แต่ผมคิดว่าซุปเปอร์บอนคงจะมีวิธีแก้เกมของเขาแหละ เพราะว่าเขาซ้อมทุกวันไง เขาก็ต้องมีโค้ชคอย train อะไรบ้างนะครับ ไปดูความคิดเห็นฝั่งของตะวันฉายเหมือนกัน เราอ่านของซุปเปอร์บอนอย่างเดียวแหละ ฝั่งของตะวันฉายบ้าง คอมเมนต์แรกเนี่ยเขาบอกว่าชอบนะทั้งสองคนนะดูมาที่เจอกันก่อนนี้ตะวันฉาย รู้ว่าชนะแล้วก็ไม่อยากทำคนดูเลยมองว่าไม่เอกฉันท์แต่ดูไฟนี้ตะวันฉายเอาจริงไม่ออมแน่ เพราะตะวันฉายไม่ค่อยพูดมาก ก็คือซ้อมอย่างเดียว ใช่ใช่ไหม ตะวันฉายไม่ค่อยออกสื่อเลย เขาแบบมุ่งซ้อมมุ่งซ้อม ผมก็หวังว่าตะวันฉายจะซ้อมได้เต็มที่แล้วก็ชนะซุปเปอร์บอนให้ได้นะครับ มาดูคอมเมนต์ที่สองกันต่อเลย ถ้าบอลเริ่มทำสามยกแล้วฉายไม่ถูกน็อกเหลือสองยกหลังบอกเลยบอลอาจแพ้ได้ ผมมองว่ากำลังกายคนหนุ่มพอพักยกกำลังกลับมาไวกว่าคนอายุมากก็ชอบทั้งคู่ อันนี้ก็ก็เหมือนเดิมบอกว่าตะวันฉายยังเด็กแบบพักฟื้นแป๊บเดียวร่างกายก็กลับมาแข็งแรงและไม่เหมือนซุปเปอร์บอนที่ต้องอาจจะต้องใช้เวลาพักนานหน่อยกว่าร่างกายจะกลับคืนสภาพเดิมเพราะว่าอายุมาก คอมเมนต์ต่อไปคอมเมนต์ที่สามคนภาคเดียวกันกับบอลน่ะแต่ทรงมวยเข้าทางตะวันฉายเหมือนเดิมได้ลูกหนักฟันธงเอออันนี้ถึงว่าจะเป็นคนภาคเดียวกันกับซุปเปอร์บอนก็ตามแต่เขาก็ไม่ได้เชียร์ซุปเปอร์บอนนะเขามองว่ายังไงตะวันฉายเขาชนะเพราะว่าตะวันฉายดูหนักหน่วง คอมเมนต์ต่อมากันเลย เป็นช่วงก่อนๆเจอกันก็ซุปเปอร์บอนแต่พออายุเยอะขึ้นอีกคนกำลังฟอร์มสดขึ้น แล้วก็เจอเจอกันได้เจอกันในกติกามวยไทยได้เปรียบซุปเปอร์บอนมวยไทยก็เป็นอย่างนี้แหละ เวลาคนหนึ่งเก่งๆจะให้กันก็บอกยังไม่ถึงที่รอไปรอจนหลายปีจนมีคนแก่แล้วค่อยมาต่อยกัน ประมาณว่าเขาบอกว่าซุปเปอร์บอนไม่ถนัดกติกามวยไทยเลย อายุก็ห่างกับตะวันฉาย เป็นซุปเปอร์บอนช่วง ยี่สิบ ต้นๆ มาเจอกับตะวันฉายยังไงก็ซุปเปอร์บอนอยู่แล้ว มันก็มีแอบเชียร์บ้างนะซุปเปอร์บอนแต่ในปัจจุบันเนี่ยคนที่มาคอมเมนต์เขามองว่ายังไงไฟต์นี้ตะวันฉายก็ชนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคอมเมนต์ฝั่งตะวันฉาย แล้วก็คอมเมนต์ฝั่งของซุปเปอร์บอนด้วย แล้วท่านผู้ฟังหรือแฟนมวยที่ฟังอยู่ล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับไฟต์นี้บ้าง สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เอาไว้เจอกันใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ